สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวง พยากรณ์ดวงกับการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวง 9 วันนะครับของผู้ที่เกิดในราศี ตุลย์นะครับดวงตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 31 ตุลาคมนี้นะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักนะครับเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ที่อ่านออกมาดีๆนะครับได้ตั้งจิตอธิษฐานให้สิ่งดีๆทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นนะครับได้บังเกิดความสำเร็จขึ้นจริงกับผู้ที่เป็นชาวราศี ตุลย์ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอะไรที่ไม่ดีนะครับก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับผู้ที่เกิดในราศี ตุลย์นะครับก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมนะครับถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน มาดูกับการเปิดไพ่สำรับแรกนะครับในเรื่องการงานธุรกิจนะครับของชาว ราศี ตุลย์นะครับว่าในช่วง 9 วันดังกล่าวนี้นะครับมีสิ่งใดๆที่จะทำให้มีความก้าวหน้าเจริญเติบโตรุ่งเรือง ให้กับชาวราศี ตุลย์บ้างนะครับ เปิดไพ่สำรับแรกจากจำนวน 9 ใบเป็นหลักๆนะครับแล้วก็ กับไพ่สำรับอีก 3 ใบนะครับก็ดูกันว่าทิศทางการงานธุรกิจของชาวราศี ตุลย์นะครับจะเป็นไป ในรูปแบบใดและก็ จะไปเกี่ยวเนื่องส่งผลประโยชน์ผลรายได้รายรับเข้ามาในทิศทางใด ที่จะก้าวหน้ารุ่งเรืองให้กับชาวราศี ตุลย์ไพ่ใบแรกเปิดขึ้นมานะครับ Judgment นะครับก็เรียกว่าเป็นช่วงที่ได้รับการประกาศอะไรดีๆเข้ามานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานะครับสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติก็ให้การเกื้อกูลเกื้อหนุนในทิศทางที่ดี ทำให้สถานการณ์ของ การงานธุรกิจของชาวราศี ตุลย์ในช่วงนี้นะครับมีความคึกคักนะครับตื่นตัวกระปี้กระเป๋านะครับมีความ กระตือรือร้นมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการใส่ใจที่จะไปสู่ความเจริญเติบโตบางสถานการณ์นะครับของใครที่ก่อนหน้านี้ถ้าซบเซาหรือไม่เติบโตไม่กระเตื้องเหมือนหยุดนิ่งอะไรก็ตามก็จะกลับมาเกิดใหม่นะครับมาสู่ของการเจริญเติบโตหรือที่มั่นคงอยู่แล้วนะครับก็มีการเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับขยับขยายความ มั่นคงมากยิ่งขึ้นก็มีการ รุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีที่จะมีเข้ามานะครับก็เป็นโอกาสดีๆของเรียกว่าการพลิกวิกฤตที่ ให้เป็นโอกาสที่ดีๆเกิดมานะครับ และก็ใจชนะอกไม้เท้านะครับการเดินหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีเส้นทางของความเติบโตนี้ก็ได้รับการสนับสนุน เกื้อกูลจาก รอบข้างเข้ามาเติมเต็มอย่างต่อเนื่องนะครับพลังมวลชนก็ให้การส่งเสริม นะครับเป็นการงานที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีความเติบโต ได้รับความนิยมชมชื่นชอบในทิศทางที่เหมาะสมนะครับก็ทำให้เดินหน้าสู่เส้นทางของชัยชนะอย่างต่อเนื่องอย่างมั่นคง แม้จะมีสถานการณ์อะไรเข้ามาที่ทำให้ชาว ราศีตุลนะครับอาจจะกังวลแม้ในเส้นทางของความสำเร็จความมั่นคงอาจจะส่งผลมาจากที่ผ่านๆมาก็ได้สำหรับบางท่านนะครับที่มีก่อนหน้านี้มีอะไรที่บางทีมีความซบเซาหรือมีการนิ่งเงียบตัวนะครับเหมือนหลับสนิทอะไรก็ตามก็จะทำให้มีความกังวลนะครับที่หวนไปคิดในเส้นทางที่ผ่านๆมาแล้วก็ทำให้กังวลกับการไม่แน่ใจอะไรต่างๆนะครับกลัวว่าจะเป็นเหมือนที่ผ่านๆมาสำหรับบางท่านนะครับ แต่ก็จะไปสู่เส้นทางของการเติบโตได้ในทิศทางที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีตุลอย่าไปกังวลให้เป็น เรียกว่าส่ง ผลให้เกิด ต่างจิตใจต่างสภาพร่างกายนะครับเพราะที่เรากังวลมากเกินไปแล้วก็ส่งผล ลบในต่างจิตใจและก็ร่างกายได้นะครับเพราะฉะนั้นสร้างจิตใจให้แจ่มใสเบิกบานนะครับมาตื่นรู้ตื่นตัวในการที่จะพลิกสถานการณ์ต่างๆไปสู่ความสำเร็จก็จะดีกว่าเพราะว่าทุกอย่างนั้นจะเป็นไปตามระเบียบตามเส้นทางตามความเหมาะสมนะครับไม่ได้ส่งผลในเรื่องของอันตรายนะครับทุกอย่างอยู่ในลำดับระเบียบแบบแผนในทิศทางที่เป็นเส้นทางที่ปลอดภัยที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลกับสถานการณ์ใดๆมาทุ่มเทใจในเรื่องของการที่จะ เส้นทางของความเติบโตกับชัยชนะก็ดีกว่านะครับที่จะนำมาซึ่ง ความเป็นราชินีถือเหรียญนะครับท่านจะบริหารจัดการสู่ความ เติบโตได้ในทิศทางที่ดีนะครับพลังในครอบครัวในสังคม ครอบครัวนะครับพ่อแม่ญาติมิตรอะไรก็ตามก็เป็นพลังเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่ต่างๆในการใช้ประกอบสัมมาชีพนะครับหรือสิ่งที่ใช้ประกอบ เป็นสิ่งที่เกื้อกูลจะเป็นยานพาหนะก็ตามนะครับที่จะเป็น ตัวสนับสนุนในเรื่องของความเติบโตนะครับก็จะเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนให้กับ ชาวราศีตุลในทิศทางที่ดีนะครับที่จะไปสู่ของความสำเร็จและก็จะดึงรายได้รายรับผลประโยชน์เข้ามาอย่างต่อเนื่องกับความสำเร็จนี้นะครับผลประโยชน์ที่ได้รับเข้ามา ตั้งระยะใกล้และก็ระยะยาวอย่างมั่นคงนะครับบางท่านอาจจะมีสถานการณ์ของการคิดอะไรที่จะมีการลงทุนอะไรใหม่ๆนะครับแต่ก็มีการคิดรอบคอบพอสมควรหรืออาจจะใช้ความคิดมากพอสมควรนะครับในการที่จะลงทุนอะไรใหม่ๆเข้ามาในช่วงนี้นะครับซึ่งบางทีก็อาจจะ ต้องอาศัยในเรื่องของพลังของผู้สนับสนุนเกื้อกูลนะครับอาจจะเป็น คนใน ครัวบ้านเรือนนะครับอาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องอะไรต่างๆที่จะให้มาเห็นดีเห็นงามที่จะสนับสนุน นะครับ สวินถือไม้เท้าการมีพลังนะครับในการที่จะ ขับเคลื่อนสู่ความเติบโต สู่ความรุ่งเรืองนะครับบางท่านนะครับถ้าใครมีลูกน้องบริวารช่วงนี้บางทีก็จะได้มีส่งลูกน้องให้ไปอบรมสัมมนาในเรื่องของเรียกว่าจัดกิจกรรมขึ้นนะครับซึ่งเรียกว่าซึ่ง ให้ได้ไปเรียนรู้ในเรื่องของการ ศึกษาทำความเข้าใจในเรื่องของเชิงวิชาการซึ่งในอดีตนั้นนะครับซึ่งในบทเรียนในประสบการณ์ของหมอเองหมอยุนเองนะครับสมัยนั้นที่เป็นลูกน้องของพนักงานบริษัทอยู่นะครับในช่วงของเดือนตุลาคมนะครับวันที่ 23 ที่บริษัทมักจะส่งจัดให้มีนะครับมีพนักงานไป พักผ่อนไปเที่ยวนะครับแล้วก็ไป เรียกว่าได้อบรมสัมมนาในเชิงวิชาการเข้ามาด้วยนะครับก็เรียกว่าผสมผสานทั้งให้ได้รับความเบิกบานสำราญใจแล้วก็ไปเรียนรู้ในเรื่องจากกิจกรรมสัมมนาอะไรขึ้นก็เป็นอาจจะมีเข้ามานะครับสำหรับผู้ที่เป็นชาวราศี ตุลย์ในช่วงนี้นะครับที่จะได้ไปหาแนวความคิดไอเดียใหม่ๆเข้ามาที่ทางบางทีก็บริษัทจัดขึ้นมานะครับ ให้ได้มีการเรียนรู้หรือถ้าเป็น ท่านเป็น ตัวท่านชาวราศี ตุลย์เองก็ได้นะครับที่บางทีอาจจะ เป็นผู้ที่ ได้รับ ส่งไป เรียนรู้อบรมสัมมนาอะไรเกิดขึ้นหรือไปศึกษางานนอกพื้นที่หรืองานในเครือข่ายอะไรก็ตามแต่นะครับที่จะได้รู้ประสบการณ์เทคนิคไอเดียดีๆใหม่ๆเข้ามาพัฒนาในเรื่องของการงานให้มีความเติบโตรุ่งเรืองต่อไป ในทิศทางที่ปรารถนารวดเร็วมากกว่าที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ความสำเร็จความเป็นเสถียรมั่นคงสี่ไม้เท้านะครับกับความสำเร็จได้รับชัยชนะนี้เข้ามานะครับก็มีความเป็นเสถียรอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับที่เข้ามาควบคู่อยู่มั่นคงถาวรกับความสำเร็จนี้ที่จะได้รับผลประโยชน์ เข้ามาอย่างเต็มที่นะครับพยายามจะดิดออกมา3เหรียญนะครับได้รับพลังสนับสนุนเป็นทีมเวิร์กที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเพศตรงข้ามก็ตามหรือจะเป็นหุ้นส่วนนะครับก็เป็นพลังหรือใครที่เป็นมีคู่รักคู่ชีวิตนะครับก็มาให้เป็นแนวคิดปรึกษาในทิศทางที่ดีนะครับที่บางทีบางสถานการณ์นั้น ชาวราศี ตุลย์เองอาจจะคิดอะไรไม่ออก หรือบางทีอาจจะคิดแล้วก็หาเส้นทาง ที่จะพบกับแนวทางไม่เจอก็ได้แต่บางทีก็มีนะครับทั้งบางทีก็เป็นคู่ชีวิตคู่รักนะครับที่ก็มาเป็นที่ปรึกษาเป็นทีมเวิร์กให้ในทิศทางที่ดีที่สนับสนุนสู่ความเติบโตสู่ความแข็งแรงมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับหรือหุ้นส่วนก็ได้หรือเพศตรงข้ามก็ตามนะครับที่จะมาเป็นพลังเป็นทีมเวิร์กร่วมแรงร่วมใจสู่ความสำเร็จเติบโตอย่างต่อเนื่องและก็ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรเข้ามาที่จะส่งผลทำให้การงานธุรกิจมีการอ่อนแอหรือเจ็บป่วยนะครับท่านก็จะมีศักยภาพราชินีถือไม้เท้านะครับในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆที่แม้จะมาจุกจิกแค่ไหนก็ตามก็สามารถได้แก้ไขได้เบ็ดเสร็จรวดเร็วนะครับที่จะคลี่คลายแล้วก็สู่การ บริหารเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีถ้าก่อนหน้านี้อะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหานะครับทำให้การงานธุรกิจมีการอ่อนแออ่อนเพลียเพลียแรงไปในเรื่องของการเติบโตนะครับก็จะรับการแก้ไขและก็พัฒนาสู่ความรุ่งเรืองต่อไป กลับมาพลิกฟื้นชีวิตสู่ความคึกคักสู่ความเติบโตพลิกชีวิตขึ้นมาเกิดใหม่สู่ความรุ่งเรืองให้เกิดขึ้นต่อไปนะครับก็เป็นเส้นทางดีๆ ก็ไปแบบที่9นะครับที่ขึ้นมา7ไม้เท้านะครับ เป็นเส้นทางของการทุ่มเทแล้วก็ไปสู่ความสำเร็จได้ในทิศทางที่รุ่งเรืองบางท่านก็จะมีสถานการณ์ของการแข่งขันอะไรเข้ามานะครับที่อาจจะมีในเรื่องของการหัวการประมูลหรือ ในเรื่องของการบางท่านก็มีการสอบแข่งขันอะไรก็ตามนะครับที่จะไปสู่ของความสำเร็จมีการทุ่มเทนะครับแล้วก็สามารถคว้าชัยชนะได้ในทิศทางที่ปรารถนานะครับกับการทุ่มเทไม่ย่อท้อไม่หวั่นไหวและก็ได้รับสิ่งที่ดีๆกว่าเดิมเข้ามานะครับให้กับชาวราศีตุลได้รับนะครับแล้วก็พัฒนาเดินหน้าต่อไปสู่ความรุ่งเรืองอย่างมั่นคงอย่างแข็งแรงนะครับอย่างเป็นเสถียรนะครับแล้วก็ไพ่ใต้สำรับไปสู่ทิศทางของความเป็นเดอะซันนะครับความรุ่งเรืองชีวิตที่สดใสใน การงานธุรกิจนะครับที่นำพาซึ่งความเติบโตสร้างความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เข้ามาอะไรก่อนหน้านี้นะครับที่มีการ ทำให้ไม่เดินหน้าก็อย่างที่กล่าวมานะครับบางท่านอาจจะมีสถานการณ์ของการนิ่งตัวนะครับที่อยู่ในวังวนของความไม่เติบโตนะครับก็ทำให้ท่านออกจากสถานการณ์นั้นนะครับแล้วก็เดินหน้าไปสู่ความมีโชคมีลาภในความรุ่งเรืองของหน้าที่การงานธุรกิจของท่านนะครับที่เกิดจากการทุ่มเทเอาใจใส่มีการฉันทะนะครับในการที่จะดูแลการงานธุรกิจของท่านนะครับด้วยความรักด้วยความห่วงใยด้วยความใส่ใจก็ทำให้ไปสู่ของความมั่นคงนะครับที่จะรุ่งเรืองและก็บทสรุปเดินหน้าต่อไปด้วยความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับด้วยภูมิปัญญาความรู้ด้วยความสามารถของท่านที่จะขับเคลื่อนสู่ความพึงพอใจกับความสำเร็จที่จะดึงดูดรายได้รายรับเข้ามาอย่างมั่นคงอย่าง ถาวรนะครับที่ทำให้ชีวิตการงานธุรกิจนั้นมีความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ด้วยความเป็นเดอะซันนะครับก็เป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้น ทีนี้มาดูในเรื่องการเงินนะครับของชาวราศีตุลในช่วงวันที่ 23 นะครับ 23 ถึง 31 ตุลาคมนี้นะครับ 9 วันนี้นะครับการงานธุรกิจ ของชาว ราศีตุลนะครับจะเป็นในลักษณะใดการเงินนะครับ การเงินเปิดไพ่5ใบนะครับหลักๆแล้วก็ไพ่ใต้สำรับประกอบ The Empress นะครับความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ทางการเงินนะครับกับรายได้รายรับที่เข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับก็ทำให้ทิศทางการเงินนั้นมีความสมบูรณ์ นะครับมั่นคงมีจับมีจ่ายใช้สอยด้วยความสุขสำราญเบิกบานใจในทิศทางที่ดีนะครับเป็นผู้ที่มีมั่งคั่งมั่นคงและก็ความพึงพอใจกับความสำเร็จที่มีเข้ามากับรายได้รายรับราชินีถือถ้วยนะครับจะทำให้สถานการณ์การเงินที่ได้มานั้นอยู่ในสถานการณ์ของความพึงพอใจและก็พร้อมที่จะดูแลบริหารการเงิน ด้วยความเหมาะสมอย่างคู่ควรนะครับการใช้การจ่ายก็จัดระบบระเบียบอย่างสมดุล6เหรียญนะครับบางท่านก็สร้างบุญสร้างบารมีกับเงินที่มีมากมายเหลือเฟือนะครับก็ทำให้เสริมสร้างบารมีให้กับตัวเองสร้างบุญสร้างกุศลนะครับให้ทานก็เป็นเส้นทางที่ดีนะครับมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ ก็แบ่งปันจัดสรรเกื้อกูลกับผู้อื่นนะครับก็ทำให้เป็นผู้ที่มี สร้างพลังบารมีให้แจ่มใสเบิกบานในทิศทางที่ดีที่จะดึงดูดรายได้รายรับเข้ามาในทิศทางที่ดีต่อไปนะครับที่ทำให้ท่านใส่ใจในเรื่องของการงานแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพคุณภาพมากยิ่งขึ้นขยันหมั่นเพียรมากยิ่งขึ้นนะครับก็สร้างรายได้รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่อง8เหรียญนะครับที่เป็นเส้นทางทางการเงินที่มาจากการงานนะครับที่ท่านขยันหมั่นเพียรและก็ใส่ใจในเรื่องของคุณภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผลิตหรือการให้บริการอะไรต่างๆนะครับก็ทำให้มี มูลค่ามากยิ่งขึ้นก็ดึงดูดรายได้รายรับเข้ามามากกว่าเดิมแล้วก็ความมั่นคง3เหรียญนะครับการเงินที่เข้ามากับความสำเร็จในช่วงนี้นะครับการเจรจาใดๆก็ตาม การเป็นนายหน้าไปเสนอขายเสนออะไรก็ตามก็จะได้รับการตอบสนองในทิศทางที่ดีจะได้ผลเปอร์เซ็นต์ก็มามากมายผล การเป็นเซลล์อะไรก็ตามนะครับได้ค่าคอมมิชชั่นค่าโบนัสอะไรก็มาเติมเต็มหรือการทำการค้าเชิงพาณิชย์นะครับก็ลูกค้าลูกขายเข้ามาอุดหนุนอย่างฝาคั่งก็ทำให้มีผลกำไรเข้ามามากมายบางทีก็ทะลุเป้าเกินที่หวังเอาไว้นะครับก็ทำให้ท่านนั้นมีความพึงพอใจในทิศทางที่ดีนะครับกับเส้นทางการเงินที่เข้ามาสู่ความมั่นคงรุ่งเรืองนะครับก็เป็นเส้นทางที่ดีนะครับโดยภูมิปัญญาด้วยความรู้ของท่านนะครับที่ทำให้บริหารการ สร้างรายได้เข้ามาอย่างมั่นคงต่อเนื่องนะครับโอกาสของการดึงดูดเงินจากต่างประเทศนะครับก็ดึงเข้ามาได้ด้วยนะครับที่บางท่านนั้น อย่างคนว่างงานก็มีโอกาสในการที่จะมีงานและก็มีรายได้รายรับเข้ามานะครับหรือการยกในเรื่องของใช้ภูมิความรู้ที่มีนะครับมายกระดับงานอดิเรกให้เป็นรายได้เป็นการสร้างอาชีพขึ้นมาก็ทำให้มี เป็นเงินเป็น ผลตอบแทนก็มาในทิศทางที่รุ่งเรืองต่อไปนะครับหรือการ ทำธุรกิจที่มีการขยับขยายไปถึงต่างประเทศนะครับกว้างขวางมากกว่าเดิมก็ทำให้รายได้รายรับก็มามากขึ้นดึงดูดเงินจากต่างประเทศแต่ไพ่ที่ขึ้นมาต้องระมัดระวังด้วยนะครับในเรื่องของการใช้จ่ายเงิน ในไพ่ไทยสำรับใบที่3นะครับที่เข้ามา อาจจะมาเตือนในเรื่องของการใช้จ่ายเงินก็ให้มีความรอบรู้ให้การพิจารณาด้วยความใส่ใจก่อนที่จะใช้จะจ่ายอะไรออกไปนะครับอย่าเพิ่งบู่วามในเรื่องของการจ่ายใดๆที่ไม่ พินิจพิเคราะห์นะครับเพราะว่าไพ่ขึ้นมา 4 ดาบ 3 ดาบนะครับอาจจะเจอกับพวกมิจฉาชีพอะไรต่างๆที่เข้ามาสร้างสถานการณ์ที่หวังผลประโยชน์หวังการเงินทรัพย์สินอะไรของท่านนะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องใช้ความนิ่งนะครับอย่าเพิ่งบู่วามอย่าเพิ่งกระตือรือร้นในเรื่องของการที่จะรีบจ่ายเงินออกไปก่อนที่จะจ่ายคิดพินิจพิเคราะห์ด้วยเหตุด้วยผลด้วยความสุขุมรอบคอบนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นปลอดภัยการเงินในทิศทางที่ดีนะครับก็ไม่ควรใช้จ่ายแบบวู่วามโดยเฉพาะใช้จ่ายเงินก้อนใหญ่ๆโตๆนะครับก็ให้คิดพินิจพิเคราะห์ด้วยเหตุด้วยผล ด้วยความรอบคอบพอสมควรแล้วก็จะท่านนั้นป้องกันเงินของท่านไว้ด้วยความปลอดภัยอย่างไรก็ตามเส้นทางการเงินนะครับป้าย5ใบที่เปิดออกมานั้นก็เป็นเส้นทางของความมั่นคงรุ่งเรืองทางการเงินนะครับที่รายได้รายรับเข้ามาเป็นที่พึงพอใจนะครับเข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องและทำให้ทิศทางการเงินนั้นมีความมั่นคงมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องความรักของชาวราศี ตุลบ้างนะครับในช่วงวันที่ 23-31 ตุลาคมนี้นะครับความรักเป็นอย่างไร2ดาบ นะครับสถานการณ์ของการลังเลใจไม่แน่ใจในสถานการณ์ของความรักในโลกปัจจุบันนะครับบางท่านบางคนนั้นนะครับแม้จะเจอกันทางโลกโซเชียลก็ตามบางทีเห็นบางท่านนั้นเจอแบบอะไรที่มันเป็นภาพหลอกลวงตานะครับบางทีก็ดู น่ารักดูน่าสดใสแต่ว่าพอคบกันไปบางทีก็ทำให้เป็นปัญหาในความรักก็เลย ในปัจจุบันนี้สถานการณ์ของความรักไม่รู้เป็นไปอย่างไรนะครับก็เลยไม่แน่ใจก็อยู่แบบโสดๆแบบกังขาไปก่อนนะครับก็เลยยังไม่มีความรักเข้ามา The Devil นะครับ คนที่ ใช้ชีวิตคู่กันช่วงนี้ก็มีการทุ่มเทด้วยพลังแห่งเสน่หา เข้าหากันนะครับ หรือคนโสดก็ต้องระมัดระวังในสถานการณ์ความรักนะครับที่อาจจะเข้ามาไม่รู้แบบไหนนะครับบางทีมีอะไรแอบแฝงซ่อนเร้นเข้ามาด้วยความไม่กระจ่างชัดนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยบางทีอาจจะเป็นรักที่เข้ามาแบบ สร้างเสน่ห์หว่านเสน่ห์ให้เป็นปัญหาได้ในภายหลังนะครับอันนี้ก็ต้องดูด้วยอาจจะรักที่มีหวังผลประโยชน์อะไรแอบแฝงอยู่ก็ได้นะครับ บางคนก็อยู่ในช่วงของการคิดพินิจถึงรักสถานการณ์ที่ผ่านมานะครับที่มีความผิดหวังก็บางคนอาจจะเพิ่งผ่านสถานการณ์ความรักที่ล้มเหลวมาก็ได้นะครับอยู่ในช่วงของการดูแล กายใจนะครับ ก็บางท่านก็ไปทุ่มเทอยู่กับสถานการณ์ของการงานนะครับ8เหรียญอาจจะไม่ค่อยมาใส่ใจในเรื่องของการที่จะคิดมีรักในช่วงนี้นะครับก็เลยอยู่กับการสร้างงานสร้างความเติบโตมั่นคงมากกว่านะครับอาจจะสิ่งสำคัญก็คือการงานและก็การเงินนะครับความรักจึงอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆเป็นรองไป ไพ่เดทนะครับ ขึ้นมาบางท่านก็อย่างที่กล่าวนะครับบางทีอาจจะเป็นผู้ที่เพิ่งจบความรักมาใหม่ๆก็ได้นะครับเพิ่งอาจจะสิ้นสุดมาแล้วก็อยู่ในช่วงของการ คิดระลึกถึงรักเก่าๆอยู่นะครับ ส่วนบางคนคนโสดนะครับก็อาจจะเป็นผู้ที่มีเนื้อหอมนะครับที่มีเข้ามาในช่วงนี้มีเสน่ห์ไปใต้สำรับนะครับโดยเมจิกเชียนบางทีก็ด้วยคำพูดคำจาด้วยสรีระของท่านนะครับบางทีทำให้ผู้พบเห็นผู้ได้ยินได้ฟังนั้นก็อาจจะทำให้หลงเสน่ห์ท่านได้ง่ายๆเช่นกันนะครับโดยที่ท่านบางทีก็ไม่ระมัดระวังตัวหรือไม่ทันได้คาดคิดในการเตรียมแผนที่จะมีความรักนะครับก็อาจจะดึงดูดใครเข้ามาสร้างความผูกพันได้เช่นกันหรืออาจจะมีการเดินทางนะครับที่จะไปพบรักในต่างถิ่นต่างพื้นที่เข้ามานะครับก็ทำให้เป็นการพบรักเกิดขึ้นได้ของคนโสดที่จะได้รับชัยชนะในความรักความสัมพันธ์ที่จะพัฒนาต่อไปที่จะเป็นคู่รักที่ดีๆในอนาคตที่จะเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับสำหรับคนโสดบางท่านที่ความรักจะมีเข้ามาในช่วงนี้นะครับก็เป็นเส้นทางแห่งชัยชนะแม้นบางท่านอาจจะไม่ทันคิดในการที่จะมีรักก็ตามแล้วก็จะเกิดความรักขึ้นได้เช่นกันนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ บางท่านนะครับถ้าที่ผ่านมานั้น บางทีบางท่านอาจจะมีสถานการณ์ที่ทำให้ความรักนั้นมีเป็นปัญหาได้เช่นกันสำหรับบางคู่นะครับที่บางทีนำเรื่องเล็กๆหยุมๆยิ้มๆนะครับเข้ามาคุยมาพูดในความรักความสัมพันธ์ก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นด้อยความสุขลงไปได้นะครับจึงอาจจะช่วงนี้อาจจะมีการทุ่มเทนะครับในการที่จะใส่ใจในรายละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อที่จะจบอะไรที่มันเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับที่วางปล่อยวางนะครับแล้วก็มาดูแลเอาใจใส่นะครับในการที่จะใส่ใจในความมีคุณค่าซึ่งกันและกันแล้วก็เติมพลังเสน่หาเข้าหากันนะครับเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความมั่นคงเกิดขึ้นนะครับที่จะนำพาให้ ความรักความสัมพันธ์ได้รับการแก้ไขนะครับด้วยการรู้จักใช้ความฉลาดนะครับมาพลิกสถานการณ์อะไรที่ทำให้บั่นทอนนั้นไปสู่กองความสุขพัฒนาเดินหน้าต่อไปให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความ ชัยชนะที่เข้ามานะครับกับการใช้ชีวิตคู่เดินหน้าที่จะเดินด้วยความสุขกันต่อไปนะครับแต่ที่ผ่านมานั้นนำเรื่องบางเรื่องมาทำให้สถานการณ์ความรักมันล้มลุกคลุกคลานบ้างนะครับก็จะทำความเข้าใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็ตัดจบปัญหาต่างๆแล้วก็มาพลิกพื้นสถานการณ์ความสัมพันธ์ให้เติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีต่อไปบางท่านอาจจะมีบางสถานการณ์นะครับที่มีเข้ามาในช่วงนี้ ในรักที่มีความมั่นคงอยู่แล้วก็ตามนะครับบางทีอาจจะมีในเรื่องของหน้าที่การงานธุรกิจนะครับที่ทำให้มีการห่างเหินกันเกิดขึ้นนะครับที่อาจจะมีเข้ามานะครับด้วยภาระหน้าที่ที่ต้องเดินทางไกลต้องเดินทางถึงต่างประเทศได้ด้วยนะครับเพราะว่าไพ่เรื่องของการเดินทางก็มีเข้ามาด้วยนะครับทั้ง Wheel of Fortune ไพ่ใต้สำรับนะครับและตั้งอกไม้เท้านะครับก็เป็นการห่างเหินด้วยระยะหนึ่งในเรื่องหน้าที่การงานนะครับแต่ก็การห่างเหินนี้ก็มีการสื่อสารกันถึงอยู่ในความรู้สึกที่มีพลังแห่งความห่วงใยความเสน่หาถึงกันอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมั่นคงอย่างต่อเนื่องไม่มีอะไรทำให้ มีความ ทุกข์ในความสัมพันธ์นะครับก็มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีแม้จะมีบ้างในเรื่องของการคิดถึงกันก็ตาม ด้วยความห่างไกลนะครับก็ธรรมดานะครับคนรักคู่รักเมื่อเวลาต้องห่างกันแม้จะ ไม่กี่นาทีก็ตามก็ย่อมจะมีการคิดถึงกันแต่ก็มีความผูกพันที่มีความรู้สึกอย่างมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับก็นี่ก็คือในเรื่องสถานการณ์การงานการเงินและก็ความรักของผู้ที่เป็นชาวราศี ตุลในช่วงวันที่ 23-31 ตุลาคมนี้นะครับก็ขอชาวราศี ตุลทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ